หาดอกจ้ะงามๆจ้า อาหารคนตาอย่างดีเลย นี่จ้ะจุ่มๆเลย งามอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วด้วยจ้ะ เลาะป่าเห็ดด้วยกันจ้ะ เลาะเก็บเห็ดจ้ะ งามๆเลย จุ่มๆจ้า คลิปที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ย ใครดูดูจนจบไหม ฝากเข้าชมด้วยเด้อค่ะเด้อ คนหลงป่ายายสนก็โต๊กกระจายฮอบินตลอด จนเขาขับเมั่งกี่มาถึงนี่ อุ้ยไออย่างงามเลย ไอ้ก็คือบาลาตัว นี่อีกคันหนึ่งจ้ะ จากคลิปที่แล้วเขาก็ ผ่านมาตรงนี้ก็มาถามยายสนคนหายจ้ะ คนหายเขาตามหาคน ไปแล้วนู่น อืม อันนู้นก็ดงเฮ็ดว่าจะออกป่าตั้งแต่คลิปที่แล้วพี่น้องเอ้ยทำไมถึงบอกว่าจะออกป่าตั้งแต่คลิปที่แล้วโต๊ะกระจายว่าฮอทำไมบินว่อนซะขนาดนั้น แล้วทีนี้ ก็เห็นเมื่อกี้เขาขับผ่านไปผ่านมาสวนกันไปสวนกันมาเมื่อกี้ก็มาอีกคันหนึ่งคนหายค่ะ คนแก่รู้สึกว่า จะเป็นคนหลงลืมหรือเปล่าจ้ะคนแก่ที่ว่าไอไซเมอร์เนาะ โอ๊ยเขาเรียกอะไร อัลไซเมอร์ อืมคนแก่จ้ะ เขาบอกอยู่ถ้าเห็นช่วยแจ้งด้วยเด้อ ถ้าเธอเดินเก็บเห็ดแถวนี้เผื่อเขาจะเดินหลงมาทางนี้ กระเดือกตั้งแต่คลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านมาด้วยจ้ะ หมานทุกคลิปจ้ะ อือฮึ ต้องโอ้ยอันนี้แก่จ้อย หอบิดอยู่บนหัว โบกมือบอกเขาอยู่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่หายเด้อ เขาเห็นยายเขาสงสัยหรือเปล่า เดี๋ยวจะต้องยกตะกร้าให้เขาดูจ้ะ เดี๋ยวดูเฮ็ดดอนนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันเด้อพี่น้องเด้อตื่นเต้นเหมือนกัน นู่นอีกจ้ะ เราจะตั้งกล้องเก็บแล้วค่อยคุยกัน นู่นอีกจ้ะ นู่นอีกตุมๆนู่น ยายก็โต๊ะกระจายไปกับเขาพี่น้องเอ้ย ทำไมถึงบอกว่าตกกระจายไปกับเขา เขาขับรถมาทางนี้แล้วทีนี้ เฮลิคอปเตอร์เขาก็ มาเขาก็ส่องไฟแวบๆเขาลงมา มาใกล้มากยายสนก็โบกมือโบกมือให้เป็นสัญญาณแล้วก็ยกตะกร้าให้เขาดูว่าฉันมาเก็บเห็ดไม่ใช่คนที่หลงยกตะกร้าเป็นสัญญาณให้เขาดูค่ะ Minä näen helikopteri tulee ihan matala. Sitten minä tekee näin ja sitten minä näytä. Näytä korin. Ui. Kadottanut ihminen. Vanha ihminen. นี่ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ตรงนี้สี่ดอก ห้าดอก <laughs> จะเล่าอะไรฟังวันไหนดูจะได้หายายสน <laughs> เอาดอกนี้ก่อนเด้อสุดเอื้อม <laughs> วันไหนไม่รู้ฮอจะได้หายายสนพี่น้อง <laughs> ไม่หายายสนก็หาคุณตาเลยเนาะ อันนี้เราก็เล่นเด้อพี่น้องเด้อไปแบบ สุดลูกหูลูกตาคือกันเลยยายสนนี่ <laughs> โอ้ยอยากหัว พอหายเหนื่อยเด้อพี่น้องตั้งแต่คลิปที่แล้วนู่น ตื่นเต้นหลายได้วิ่งหามีดพี่น้องมีดหายเมื่อกี้นี่ วิ่งไปกับไปเอา ดีที่จำมองได้ หาดอกจ้ะงามๆ คุณตาบอกว่ามาเก็บเห็ดให้สำรวจดู ลูกแดงด้วยเด้อว่าลูกแดง สุกหรือยังว่าแล้วก็มันมีลูกไหม นะบ้านยายสนสุกแค่นี้อยู่เด้อ ยังไม่งอมจ้ะ ถ้าเอาไปขายแบบนี้ มันต้องบ่มไว้ สามวันสี่วันเป็นอาทิตย์บ่มทีนี้บ่มแล้วทีนี้มัน มันจะไม่อร่อยนะคะเขาเรียกว่ามันกึ๋นนะคะเนาะมันจะหืนมันจะฝาดมันจะเฝื่อนเพราะว่ามันยังไม่งอมนั่นแหละค่ะยายสนถึงยังไม่เก็บขายถ้าลักษณะนี้ ถามว่า ในตลาดเขารับซื้อไหมเขาก็รับซื้อเพราะว่ากว่าเขาจะขายได้เขาก็กองไว้หลายๆวันเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับเราส่งลูกค้าขาประจำอย่างกันนี้ ขนาดนี้ยังเอาไม่ได้เด้อค่ะเด้อเคยเอาไปส่งเขาแล้วเขาด่าเอาจ้ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันยังดิบอยู่ เจอเห็ดผึ้งดอกนึง ยังอยู่ให้ชมไหมเนี่ย อืม มันเถาแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งดอกนี้ ยังเหลือให้เรากินไหม หัวนิ่มแล้วจ้ะ โอ้ย ก็ก็อยากเกิดอุ้ยแต่ขาแน่นเปี้ยเลยพี่น้อง ขาเขาแน่นอยู่ เดี๋ยวปิดกล้องพิจารณา ดูขากับหัวเขาเด้อเพราะว่ายายสนลอกเอาสปอร์แล้วก็ถ้าตรงหัวเนี่ยมันจะอร่อย เดี๋ยวลอกดูเด้อพี่น้องเด้อ ขาขาวอยู่ขาเอาได้อยู่หัวก็เอาได้ ขาแน่นเปียกอยู่จ้ะ เฮ็ดอะไรเนาะเดินเตะจนหัวถลอก นู่นอีกดอกหนึ่งเฮ็ดเมื่อกี้นี่ไม่น่าไปจับเลย ถึงบอกว่าถ้าเห็นเห็ดไม่ ชินอย่าจับเด้อกลัวเห็ดพิษจ้ะ ได้ใส่ถุงมือแล้วพี่น้อง กลัวเห็ดพิษติดมือ ปากก็สวยเหมือนเดิมจ้ะ มันสีมันจะออกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยแดดมันส่องจ้ะตื่นเต้นก็เมื่อกี้ก็ฮอเมื่อกี้ ตกใจ ลองเรียกดูเผื่อเขาอยู่แถวนี้ปั๊บปอ ปั๊บปอ เผื่อเขาหลงอยู่แถวนี้พี่น้องจ๋าหลงตั้งแต่เมื่อวาน คือเห็ดตุมุติมิอยู่แต่จ้า กินได้บ่น้อมาช้าหรือเปล่า ขานิ่มหมดแล้วพี่น้อง นู่นอีกสองดอก พูนอีกดอกหนึ่ง <laughs> เป็นจะได้เนาะ อันนี้ขาแข็งอยู่ เอาได้อยู่ หัวก็จะพอเอาได้ ปิดกล้องลอกเด้อไม่ลอกให้เห็นจ้ะ เดี๋ยวคนในหมู่บ้านเขาจะเห็นว่าเราเอาเห็ดเน่าเห็ดหนอนไปกิน มันหนอนนิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเอาขาก็หัวมันจ้ะ นี่หลายดอกอยู่ตรงนี้ แก่หน่อยก็ช่างมัน เหมือนเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเรานั่นแหละ งามอยู่ ตรงนี้อีกสองดอกสามดอก แดดลมลมตกแล้ว คลิปที่แล้วบอกพี่น้องว่าจะไปอีกป่าเห็ดเหลือง ไม่ไปดอกจ้ะ มันมืดแล้วตื่นเฮลิคอปเตอร์ เขาตะเวนแล้วเขาจะสงสัยเราไง ช่วงเขาหาคนน่ะ เขาก็จะตะเวนดูอยู่ตรงนั้นแหละก็เลยอยู่ป่านี่ เขาจะได้ไม่ต้องสงสัยอันนี้เอาไม่ได้ งามๆเลยจ้ะ มีอีกสองดอก อันนู้นดอกแก่แล้วอันนู้นดอกจุ้มๆ ขาแน่นเปียกเลย ดอกนี้เอาได้บอ สองดอกสามดอกอุ้ยสี่ดอกห้าดอกเหยียบแบนหมด ตะวันมันแยงตา อือหือ ตรงนี้อีกสองดอกไหม จ้ะ นี่ ดอกนี้ว่าไง เกือบเหยียบต้นเมื่อกี้นี่ อือหือ สามดอกจ้า ถ้ามาถูกเวลาน่ะ แถวนี้เห็ดผึ้งเต็มเลยเด้อจ้ะ มันขึ้นตามถนนในป่านี่ อืม หัวแข็งปึ๊กเลยอันนี้ แน่นปึ๊กอยู่ มันเป็นถนนในป่าเด้อ เวลาฝนตกหน้าหน้ามันไหลตกพี่น้องแล้วทีนี้มันก็ เห็ดมันจะขึ้นตามชายป่านี่เราก็เก็บไปกินได้ไม่สกปรกจ้ะ เดี๋ยวเดินไปหารถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กระเดือกตะกร้าไปด้วยมันนักจ้ะ ในเสือตัวนี้ก็นักพอแรงแล้วห้ากิโลนะมั้ง ทั้งน้ำทั้งกล้องอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าไอ้จะต้องประหยัดแบตเตอรี่โทรศัพท์ตัวที่ว่าถ่ายทำอยู่นี่เด้อจะเด้อจะไม่ให้แบตเตอรี่หมดเผื่อหลงป่าเห็นไหมคะที่เขาหากันน่ะ ถ้าเกิดหลงป่าแบตเตอรี่หมดคุณตาบอกว่าห้ามให้แบตเตอรี่หมดไม่ได้เอาแบตเตอรี่สำรองมาด้วยจ้ะ อุ้ยเห็ดเหลือง เต็มเลยดูเห็ดเหลืองก่อนแป๊บนึงพี่น้องแต่มันดอกเล็ก ยายสนถึงบอกว่าบ้านยายสนน่ะมันแรงเด้อ เห็ดอยากจะขึ้นอยากจะขึ้นแต่ก็ขึ้นไม่ได้ เอ้าหลายดอกอยู่อาหารคุณตาพี่น้อง เก็บก่อน อย่างน้อยก็ได้ให้คุณตากิน นู่นดอกเล็กๆประจอบประแจ้เต็มไปหมด อุปสรรคมากมาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยด้ามกล้อง อันนี้มันน้อยอยู่ก็จะเอาเลยคนหลังเข้ามาเขาจะได้เก็บ เอาแต่ดอกพอกินได้เนี่ย เห็ดเหลืองต้องแยกถุง ถ้าปนเห็ดอย่างอื่นคุณตาแกแกเห็นแล้วแกไม่กินได้พี่น้อง แกอย่างพอได้ มันก็กินได้คือกันเห็ดน่ะ มาเด้อมาเป็นเพื่อนกันพี่น้อง ตื่นอยู่ได้วังเนี่ย เห็นรถเขา ไหนจะฮอไหนจะรถเอ้ย นึกว่าเขาหาหมีไม่ใช่ไอ้ดอกที่ตื่นน่ะ น้ำอยู่ข้างหลังสองขวดเด้อยังไม่กินจ้ะ เผื่อเจอคนที่หลงป่าจะได้ให้เขากิน ตัวเองอดไปก่อน ถ้ากินหิวก็จะจิบเอานิดๆจ้ะ เดี๋ยวไปต่อเอาอันนี้ไปไว้รถก่อน เดินไปดูเห็ดเหลืองตรงโน้นก่อน ตกกระจายนึกว่าเสียงคน เรียกหาอยู่ เผื่อแกหลงอยู่แถวนี้ ห้าเปโร แป๊บนึง นู่นจะเห็ดเหลือง แม่ผึ่งต่อยหัวเข่าพี่น้องเอ้ย อัมปียาเนียนปิสตะมุง เนี่ย มีไม่หลายดอก กี่ดอกก็เอาแหละ อาหารคุณตา งามเลย ปาดเอาไหม รากเขาจะได้เหลือ งามๆเลย น้อยๆนิดๆขึ้นเต็มนี่ อะ โดนมันแล้ว งามจ้า อาหารคนตาอย่างดีเลย นี่จ้ะจุ่มๆเลย รถอยู่ตรงนู้นจ้ะ สงสัยเขาจะเลิกค้นหาเราหรือเปล่าเฮลิคอปเตอร์ก็เงียบแล้วจ้ะ หรือว่าเจอแล้ว หลายดอกเลยตรงนี้ เดินไม่ดีก็จะเหยียบ เอ้าเหยียบแบนไปแล้วดอกนึงจ้ะ ตะมุตะมิขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันเถาแล้ว มันเถาแล้ว ได้สามดอก งามเยอะ มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ้ย มาคนเดียวเนี่ย ได้อยู่มันนักเดี๋ยวไปใส่รถก่อน รถอยู่ตรงนู้นจะไม่ถึงรถง่ายดอกพี่น้อง แวะไปเรื่อย นู่น ขาโพลนอยู่ตรงนู้น ไปด้วยกันเด้อ อู้เยอะแท้ เต็มไปหมด ดอกเล็กดอกน้อย ดอกเทาดอกแกะ เต็มไปเลยจ้ะ มีแสงแดดมันก็เลย เสียงอะไรตกกระจายเออ เหมือนเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเราเลย เขาก็เรียกเห็ดโคนน่ะเห็ดโคนฝรั่งพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่ง หนอน อันนี้ก็เถา อันนี้ก็เถาขาฝ่อ อันนี้เอาได้ นู่นดอกตุมๆ เสียงนกเจาะโพรงได้ยินไหมปกปกหรือว่า ไม้มันถูกัน ตื่นเด้อ มาอยู่เป็นเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้มาแต่เช้า คุณตาไปหาปลาแล้วก็ทำปลาทอดปลา อุ้ยจุ่มๆจ้ะ กว่าจะได้ออกมา ถึงป่าสี่โมงเย็น อันนู้นมันแก่ ดอกนู้นกินได้ไหม อุ้ย ดอกนู้นแก่แล้ว เอาดอกนี้ พวกลิ้นพวกเหลือบเริ่มออกแล้ว เพราะว่าลมมันแรงวันนี้ ตรงนี้ได้สี่ดอกตูมจ้ะดอกนี้บาน เถาแล้วอันนี้งามอยู่เนาะ เก็บห้าไปรอก่อนพี่น้อง เอาตุกเห็ดที่กินได้ โอ้ยเห็ดน้ำหมากบ้านเองเลยพี่น้องดอกนี้แก่แล้ว อันนี้ก็คือจะแก่แล้วจ้ะ สะออนวันฮะ แต่ดูนิดนึง มันใกล้รถแล้วโอ้ยเอาหรอพี่น้อง จะดูไอ้เรา งามปะเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าอยู่ใกล้รถ ใกล้รถกระเดือกไปมันแตกจ้ะใกล้รถแล้วก็ใส่รถไปเลย นี่จ้า งามๆ นี่ดอกใหญ่ๆ งามอยู่พี่น้อง อันนี้เอาได้ไหม ก็คือว่า โอ้ยไอ้ก็คือว่าลาตัว ดู มินาตึกกะอิโซ Sieni tämmönen. Sitten kun laittaa thai ruokaa, se imeytyy. Se Thaimaa, mitä mausteita mä ottaa Thaimaasta mukana. Sitten kun tulee tämmönen sitten imeytyy hyvin mausteita, kun laittaa keitto. เอาเห็ดทองยืงทองเฟออีกจักดอกสองดอกก่อนพี่น้อง ไม่ถึงรถจักที่ดอกที่นี่ อืม อันนี้กินแล้วมันๆจ้ะ นี่ก็สองดอกสามดอก อันนี้มันจะอร่อยกว่าสีแดงเมื่อกี้ แต่คนไหนลมไม่ดีก็จะท้องหยึงเด้อ อันนี้บานละ ได้หลายเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย ถึงรถแล้วพี่น้อง เก็บอ้อมรถเนี่ย ว่าจะเก็บต่อ หรือจะกลับบ้าน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานจ้ะ กินน้ำก่อนเด้อ ทุกปีมาช่วงนี้น่ะ แถวนี้เห็ดผึ้งเต็ม ปีนี้มันแล้ง เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ฝนตกอีกรอบค่อยมาใหม่ ไม่งั้นจะอีกสองสามวันมาใหม่ เนาะ เมื่อกี้กุญแจรถไว้ไหน ในคุณถัง โอ้ยสูงแต่ เออ เอาบ่ดี ไปเก็บเห็ดขมบับอีกจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ตัวนี้มันจะแบตหมดจะจะ เอาแบตเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอากล้องตัวเล็กถ่ายทำจ้ะโอเคเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาวันนี้คุณตาไม่ได้มาด้วยจ้ะขอ ขอ ไปเก็บต่อในในดอนนี้ดอนนี้ยังไม่ได้เก็บก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ะ กราบขอบคุณมากๆบ๊ายบาย เหนื่อยคือกันเด้ <laughs> ตีหอบตกกระจายตั้งแต่คลิปที่แล้วพี่น้อง ตกกระจายก็อะไร แม่เฮลิคอปเตอร์ก็ลงมาต่ำเพราะว่าเขาเห็นเราเขาก็ลงมาต่ำยายสนก็ยิ่งตกใจยังดีเห็นมังกี้เข้ามาก็เลยถามเขาเขาบอกว่า ตามหาคนหาย อืม คนหายคงจะเป็นไอ้คนแก่ที่ว่าหลงลืมนั่นแหละค่ะ หลงลืมนั่นแหละ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เราจะยังหาไม่เจอ สงสัยพรุ่งนี้เขาจะหาต่อเห็นเงียบไปแล้วหรือว่าเจอแล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะเด้อโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Heippa kaikille thank you so much. Kielä Sieni vielä tuolla ensi video, seuraava video. Heippa.